คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
โอ้โห โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกท่านกันด้วยนะครับนะอ๋อสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย รองโตซีนะเพื่อนอ๋อใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยละกันนะเพื่อนนะ สำหรับวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์เด้อนะโบนัสไทม์ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนั้นเพื่อนนะและก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูอีกหลากหลายเกมเลยนะใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> นะวันนี้ก็ โอ้ยขอโทษเพื่อนนะกลุ่มโบนัสไทม์ก็ มีเปอร์เซ็นต์บอกการแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนแล้วก็เวลาด้วยนะเวลาแตกถึงเวลาไหนถึงเวลาไหนนั้นเพื่อน นะแล้วก็ยุทธใหม่นะเพื่อนตอนนี้นะ อยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะยุทธใหม่นะฝากเข้ามา300 บาทครั้งแรกนะจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ไปเลยถาวรนั้นเพื่อนแล้วเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกอีก 100% แน่นอนนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะโอ้โห ไป วันนี้ก็มาเล่นเกมมาจองเวหนึ่งนั้นเพื่อนนะก็ เอาทุนมา120 บาทนะวันนี้จะไล่3 step นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนะวันนี้จะไล่ bet 3แล้วก็ bet 5แล้วก็ bet 9นะเพื่อน นะมาถึงพวกขอเริ่มที่ bet 3ก่อนเลยละกันนะเพื่อนมา ก็ อัดไปเลย50หมุนนะอย่าไปหวั่นไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วมาดิก็มาหน่อยก็แล้วกัน เฮ้ยมึงก็มั่วกันไปอะไรอะเพื่อนนะ ไม่รู้อะไร มาหน่อยก็ดีนะ เดี๋ยวมันจะหมดเอาอะเฮ้ยกูไม่อยากเติมใหม่อะเฮ้ยฮัลโหล มาหน่อยก็ดีมั้งฮัลโหลเอ้ยมาหน่อยแล้ว2 ขีดก็มาสวยงามมาแล้ว2 บาทก็มาแล้วโอ้โห6 บาทก็มาต่อแล้ว5 กลมสวยงามไอ้แดงลูกพ่อมันจะเฉิดฉายไปแล้วโอ้โห60 บาทก็มาแล้วจ้ามันมาแล้วโอ้โหมันมาแล้วพูดยังไม่ทันขาดคำเอาบนยังไม่ทันขาดคำมันก็มาแล้วดอกนี้77 บาทโอ้โห เอาพอได้เรื่องอยู่นะ คิดดูนะเพื่อนเอาพอได้เรื่องอยู่นะ ไม่ได้อยากจะโม้อะไรข้างหลังนะเพื่อน สวย ไม่มีตัวต่อเว้ย จะไม่รู้อันนี้นะดอกนี้ยังไงวายต่อเดี๋ยวสวยงาม18 บาทก็มาแล้วยังไงต่อ2 กลมไม่มาเอ้ย5 กลมนะเพื่อน สำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วดอกนี้หมาก็มา27 บาทอ้าวสวยงามแล้วไพ่มาต่อดีครับสวยงาม45 บาทก็มาแล้วจ้าโอ้โห มันมาแล้วจ้ามันมาแล้วจ้า ดอกนี้75 บาทอีกแล้วนะ มาเห่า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  มาเห่ามาเห่า ไอหมาหน้าหมี ไอหมีหน้าหมา โอ้โหดอกนี้ไงหมามาชอบอุ้ยแดงลูกพ่อสวยงามมาต่อดีดอกนี้คอมโบต่อเรื่อยโอ้โหดูดิมันชอบขัดต่อขัดต่อขัดต่อนะนะไม่ชอบเลยโมโหมากไม่ได้โมโหหรอกคือแบบว่าหงุดหงิด นะเมื่อโอ้16 บาทดอกนี้ก็พอได้อยู่นะ กำไรก็มา300 กว่าบาทแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะอเพซี่กซี่กซี่คาปูชิโน่ โอ้ดอกนี้300มาไงก่อนอู้หมามาไงก่อนเพื่อนนะดอกนี้โอ้โห ปังไม่ไหวเพื่อนนะ โอ้โหสุดยอดไปเลยครับพี่นะโอ้ยมายังไงล่ะมายังไงล่ะเฮ้ย เอามายังไงล่ะเฮ้ยเอามายังไงเฮ้ยมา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  มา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 เห่ามาเห่ามาเห่า ดอกนี้358 บาทนะจ๊ะเพื่อนๆอุ้ย bet 3แม่งมาดีอยู่นะเพื่อนนะ bet 3มาดีมาก แต่เวลาชื่นชมเนี่ยมันชอบเงียบ เวลาชื่นชมว่ามันแตกดีๆเอามาดีๆมันเงียบ นะ ต้องด่าใช่ไหม ต้องด่าใช่ไหมฮะ มันถึงจะยอมแตกให้เนี่ย ต้องด่าใช่ไหมอะโหรอารมณ์เจาะนะ โอ้โหใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยละกันนะเพื่อน จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อโอ้โหดอกนี้ไอ้เหี้ย5 ขีดต้องมาเลยแหละนะแต่มันไม่เข้าอ้าวไม่เป็นไรนะยังเหลือที่ bet 5แล้วก็ bet 9นะ โอเค are you ready ว่าเอะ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 โอ้โห นะเพื่อน บ้าไปแล้วเพื่อนนะ ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่อยากดูเกมอะไรอยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่คอมเมนต์กันมาได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะทำตามให้นะจ๊ะเพื่อนจ๋านะก็ผมก็ขอแค่อย่างเดียวนะกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยละกันนั้นมันเอ้าแล้วไฟจะเข้าหรือเปล่า โอ้โหไม่มีมี่แววมันจะบุ้งบังมาทำไมวะทำให้ตกใจหมดโอ้โหไอ้ชั่วเอ้ยนะ สำหรับอุ้ยดอกนี้แดงลูกพ่อสวยงาม72 บาทโอ้โหมันมาแล้วจ้า มันมาแล้วจ้าโอ้โหสวยงามพระรามแปดไปเลยมาต่อดิครับโอ้โห นะ ดอกแรกโอ้โห108 บาทเพื่อนเป็นยังไงนะเป็นยังไงล่ะเฮ้ยน้อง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 จ๋า นะโอ้โห
2条，
2倍，
5条，
3倍，
红中，
2倍，2倍，
โอ้โหเพื่อนนะโอ้โห ตกใจไปหมดเลยนะ และดอกนี้ไอ้แดงลูกพ่อแม่งโอ้โหกู วันนี้แม่งแบบว่าสุดยอดอะสุดตีนอะนะเพื่อน สาม step อะนะแค่ step แรก bet 3ก็มาได้กำไร700แล้วอะคิดดูนะเพื่อน และ bet 5มันจะขนาดไหนมาขออีกสัก5หมุนไปนะ bet 5เลยขึ้นไป bet 5แล้วนะวันนี้ผมจะไล่แค่ bet ละ50หมุนนะเดี๋ยวต่อไปเป็น bet 9ใช่ไหมก็50หมุนนะแล้วก็ลาเตสวัสดิ์แล้วเพื่อน <laughs> นะ มันไม่รู้อะดีก็จะไม่รู้อะดีนะนอน นานนอน นานนอน โอ้ยแล้วมันไม่มาเลยเหรอเฮ้ย bet 5เกินไปหรือเปล่า bet 5เกินไปหรือเปล่าเฮ้ย ฮัลโหลเพื่อนเอ้า หูกระดานยังสวยเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยโอ้ยขอโทษเพื่อนนะถ้าเกิดผมพูดคำหยาบเยอะเกินไปนะหรือว่าพูด ผิดพลาดตรงไหนไปก็ขอโทษนะตรงนี้ด้วยละกันนะเพื่อนนะโอ้โหแม่งมาเอ้าและ สวยงาม มันไม่แตกนอกเว้ยแต่มันเข้าฟรีเฮีย มาว่ะ bet 5เข้าฟรีว่ะเฮ้ย เอาแล้วไง นะ มันจะแตกเท่าไหร่ต้องมาดูกันนะเพื่อน bet 5ด้วยมึงตายโหงตายห้าไปเลยนะ ก็อยากได้บุกอ้าวแล้วจะฟรีในฟรีหรือเปล่าล่ะเฮ้ยแล้วมันจะได้ฟรี โอ้โหมันไม่แตกเลย มันไม่แตกเลยฮัลโหล อะไรกันครับเนี่ยอารมณ์เจาะไปเลยไหมล่ะ ฮะ อารมณ์เจาะไปเลยไหมล่ะน้องๆโอ้โห มาหน่อยก็ดีนะอ้าวสวยงาม30 บาทเข้ามาแล้วยังมีหวายต่อมาดิครับ8 บาทและยังไง โอ้โหเย้ย โอ้ยมันขอโทษอีกทีนะที่พูดคำหยาบผมพยายามไม่พูดคำหยาบอยู่นะว่านะโอ้โห สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยละกันนะเพื่อนนะ สำหรับใครที่อยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนั้นเพื่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเพื่อน What the fuck เฮ้ย50 บาท โอ้ยทีหลังมึงไม่ต้องเข้านะฟรีเฟอร์อะไรเนี่ย โอ้โห bet 5กูเสียใจเลยนึกว่าจะได้สัก500 600โอ้โห ได้มา50 บาทมึงทำเกินไปหรือเปล่านะมาจองนะ ทำเกินไปนะ50 บาทเองเหรอ โอ้โหเสียใจแย่เลยอย่างเงี้ยนะโอ้โหจาก bet 3มาดี bet 5ไม่ไหวเลยนะนอกก็ไม่แตกในฟรีก็ไม่แตกโอ้โห เจริญพรนะโยมนะโอ้โห เสียใจเลยเนี่ยนะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่อยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะครับก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะกลุ่มวัฒนธรรมก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนๆแล้วก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูอีกหลากหลายเกมเลยนะแล้วก็ ยังมี บอกด้วยว่าเวลาแตกเวลาไหนถึงเวลาไหนนะเพื่อน แล้วก็ยัง ตอนนี้อยู่ช่วงโปรโมชั่นนะยูทใหม่นะเพื่อนยูทใหม่นะฝากเข้ามา300 บาทครั้งแรกนะจะได้เข้ากลุ่มวัฒนธรรมไปเลยถาวรนะเพื่อน แล้วก็ยังเพิ่มอัตราการแตกที่ 100% แน่นอนนะจ๊ะเพื่อนใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์เท่านั้นนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านะโอ้โหแต่ bet 5มันมาไม่ค่อยดีเลยวันนี้ bet 5มาไม่ค่อยดีเลยนะวันนี้โอ้โห แย่เลยทีเนี้ย แย่เลยตู นะ bet 3ทำมาให้ดีเดินเกมอย่างดี แต่ bet 5มาทำไม่ดีคือแบบเกินปุยมุย น่ารัก ปุ๊แม่งเอ้ยเสียดายนะ โอ้โหไปสูงๆด้วยมึงมันไม่มาเลยวะ มานิดๆหน่อยกูยิ่งดีใจเว้ยเฮ้ยโอ้โหแต่มึงเล่นไม่มาเลยดิฮะมึงเล่นไม่มาเลยฮะเพื่อน สวยงามเลยดอกนี้ยังไงมาแล้วอุ้ยมาเลยจ้ะมันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ยมันกลับมาแล้วลูกพ่อไอ้ลูกพ่อกลับมาแล้วจ้ะลูกดอกนี้เหมือนได้เท่าไหร่เลยจ้ะน้องๆจ๋านะ105 บาทนะเพื่อนสำหรับน้องๆหนูๆคนไหนที่ชมคลิปพี่อยู่นะจ๊ะก็ถ้าเกิดอายุต่ำกว่า18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามเด็ดขาดเด้อนะสำหรับใครที่หาเงินเองได้แล้วเอ้าสำหรับใครที่หาเงินเองได้แล้วก็ อยากจะเล่นก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะน้องๆนะอุ้ยดอกนี้แม่งจ่าจริงเอ้าแล้วบอกไม่แตก กูก็คิดว่ามันไม่แตกเพราะที่ผ่านมามันไม่แตกเลยนะเข้าฟรีก็ไม่แตกอะไรก็ไม่แตกอารมณ์จอไปหมดเลยโอ้โหสกอก็จะแหบเอานะเนี่ยโอ้โหแล้วดอกนี้มาเท่าไหร่ขอจิบน้ำก่อนนะเพื่อน 533 บาทโอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ โอ้โหเชี่ยแม่งมาตอนสุดท้ายนะฟรีก็ไม่แจกแตกนอกก่อนหน้านี้ก็ไม่แจก โอ้โหมึงจะเอาไงมันแต่มันแตกมาตอนสุดท้ายว่ะ แล้วแตกหนักด้วยนะเพื่อนมา ก็จบกันไปแล้วที่ bet 5 5แล้วก็50หมุนมา bet 9ไปเลยนะเพื่อน50หมุนไปนะ50หมุนไปดูดิว่ามันจะมาดีกว่า bet 5หรือว่าจะแดกเกลือแดกจี้แดกแกบหรือว่าแดกเกลือ นะเอาแค่นี้ดีกว่านั่นเพื่อนอ้าว bet สูงๆอ่ะ bet สูงๆแม่ง ผมคิดว่ามันจะช้าแบบว่า อาจจะยากนิดนึงแต่ว่าเวลาแตกก็แตกหนักเลยนะเพื่อนอาจจะมันจะเป็นเพราะอย่างนี้อ้าวแล้วค้างเลยเพื่อน ค้างมาเลย ฮัลโหล motherfucker โอ้ค้างเลยค้างแล้วไม่แตกด้วย ค้างไม่แตกด้วยเพื่อนนะเราสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ อยากให้เล่นเกมอะไรนะทุนเท่าไหร่คอมเมนต์ขอกันไว้ได้เลยนะแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ ชมคลิปผมอยู่นะถ้าเกิดมีใจก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะจ๊ะ นะแล้วมันไม่มาหน่อยเหรอ มาแล้วจ้าโอ้โหสวยงามดอกนี้อุ้ยไอแดงลูกพ่อไอแดงลูกพ่อ 1,300 อู้ย my god เห็นไหมบอกแล้วว่าเวลามันหายก็หายเลย เวลามันแตกหนักก็แตกหนักเลยเพื่อนนะโอ้โหดวงนี้แม่งมาว่ะเหมือนคนแบบว่าโกรธง่าย หายเร็วอะไรอย่างนี้นะประมาณนี้นะเพื่อน โอ้โหดอกนี้แม่งมาฉะๆเลย1,338 บาทนะเพื่อนโอ้โห น่ารักเกินบ่อยๆขอเปิดเดอะโบหน่อยนะจ๊ะมาดิ โอ้โหมาดิแตกดีๆนะเลยแตกดีๆนะเลยดอกนี้ยังไงโอ้โห198 บาท น่ารักเกินปุยมึง น่ารักเกินปุยมึง อ่ะโอ้โหแล้วตอนนี้กำไรมา 2,500 บาทนะเบิ้ลนะ โอ้โหสุดยอดไปเลยนะเอาทุนมาเท่าไหร่120 บาทเองนะและดอกนี้แตกก็มาบึ้มบึ้มตะเริ่มบึ้มบ้ามอีกแล้วโอ้โห มาแล้วมันมาอีกแล้วเป็นยังไงโอ้ ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง สุดยอดกล้วยโถสองถุงไปเลยเพื่อนนะ โอ้บทจะมาก็มาบทจะแตกหนักก็แตกนะบทจะหายไปเลยก็หายเฮีย เดาใจไม่ถูกเลยเนี่ยฮะ ดอกนี้มาเท่าไหร่เพื่อนนะกูว่าควรเลิกแล้วล่ะนะมันก็ควรเลิกอยู่แล้วเพราะมันแบบว่าเบ็ดสุดท้ายไงนะดอกนี้ 1,424 บาทเพื่อนยังจ้านายจ๋าโอ้โห นะโอ้โหมายังไงก่อนยังเหลือ10 กว่าหมุนยังไงยังไงละเบิ่มบัมสลัมบัมเบ้มาละไอแดงลูกพ่อสวยงาม สวยงามมาราม8ไปเลยเพื่อนนะโอ้โหมาแล้ว54 บาทแล้วหมามาดอกนี้216 บาทเข้ามาแล้ว โอ้ my god เอา my god เอา my god เอาบักแอปเปิ้ลเอาบักส้มเอาบักส้มบักส้ม เอาบักแอปเปิ้ล แต่เพื่อนดอกนี้292 บาทนะ กำไรวันนี้แม่งบวกมาเยอะมาก 4,000 กว่าบาทนะ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ บ่นอะไรอ่ะ ดูฟันกันเนี่ยเฮ้ เฮ้ มาแล้วแตกไม่หยุด แตกไม่หยุดแตกไม่ยั้งไปเลยนะแตกในไปเลยเฮ้ยคิดอะไรอยู่เมื่อนะ298 บาทเมื่อกี้อ่ะ แล้วดอกนี้ยังไงยังไงยังไงแล้วเหลือหมุนสุดท้ายแล้วไม่มีเอ้าอุ้ยเฮีย 4,400 บาทท้วนเลย อ้าวมึง งงไอ้สัตว์งงกูก็งงไอ้เหี้ยมันเป๊ะได้ไงวะ เอาไม่เป็นไรเพื่อนนะสำหรับวันนี้ก็ จบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ละกันนะเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยละกันนะเพื่อนนะสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะเพื่อนก็อย่าลืมลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยละกันนะก็กลุ่มโบนัสไทม์ก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนั้นเพื่อนยุทธใหม่นะเพื่อนฝากเข้ามา300 บาทครั้งแรกนะจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ไปเลยถาวรนะและเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกอีก 100% แน่นอนนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนะก็อย่าลืมลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนๆนะคุณแม่นะคุณพ่อนะจ๊ะไปแล้วไปก่อนเลย